You know I'm gonna get.
โอเคนะผมท่านผู้ชมครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม หนึ่งสองเก้าสาม SLAYER นะ วันนี้นะเราจะมาดูนะผมไพ่เจ้านี้กันนะท่านผู้ชมเป็นไพ่ bicycle Standard นะขออภัยนะท่านผู้ชม กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะนี่ ซึ่งตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะท่านผู้ชมก็นะเออท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกครั้งนะผมแบบรายละเอียดเน้นๆนะท่านผู้ชม ก็คือตัวนี้เป็นรายละเอียดที่ผม ไอ้นี่นะเราก็มาดูกันเลยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันดับแรกนะเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะผมท่านผู้ชมครับก็คือจะมีเป็นนี่เป็นกล่องไพ่นะก็คือจะเป็น ปกคลุมนะผมด้วยสีขาวกับแดงนะสลับสลับกันนะ อาจจะมีสีน้ำเงินนะผมปนปนอยู่บางส่วนนะ เนี่ย แล้วก็มี เอ่ออะไรอะมีสีดำกับสีเหลืองก็คือตรงเนี้ยนะ ฟรีแอปเนี่ยตรงเนี้ยนะซึ่งไอ้รุ่นตัวเนี้ยมันจะมีแอปของมันนะผมอ่ะก็คือประมาณนี้เลยนะเนี่ยแล้วด้านบนก็จะเขียนประมาณนี้นะก็คือ แล้วก็แบบดึงออกมานี่คือนี่คือตัวไพ่นะผมตัวไพ่เนี่ยมันก็ลื่นมาก ลื่นแบบลื่นปกตินะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไพ่ bicycle ที่ เอ่อใหม่ๆเลยนะผมอยู่มากับผมแล้วสองสัปดาห์นะ เนี่ยนะก็คือแบบ เนี่ยคลี่ไพ่ออกมาอะไรได้ปกติเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็จะมี ตัวไพ่นะท่านผู้ชม ก็คือเป็นเอทโพดำนะ ซึ่งเอทโพดำก็จะเป็นเอทแบบเอทอะไรอะเอทแบบ เอทแบบปกติเลยนะผมซึ่งจะเป็นเอทแบบ ปกตินะทุกอย่างนะผมเหมือนกับ Rider Black แบบเป๊ะๆเลยนะแต่แค่ตรงเลขล็อตนะผมตรงเลขล็อตเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม แล้วอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะฮะถ้าขึ้นชื่อนะผมว่าเป็น Bicycle Standard เนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็คือปกติหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Jack Queen King นะฮะ อ่าแจ็คแหม่ม King นะผม แล้วก็เอทนะ ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผมถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น Standard นะท่านผู้ชม แต่แค่ไอตัวเนี้ยหลังไพ่อะมันเป็นอย่างนี้นะความจริงผมมีรุ่นเก่าด้วยนะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่รุ่นเก่าสิ เป็นรุ่น เดียวกับมันนี่แหละครับแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมเนี่ยสีน้ำเงินตัวนี้ก็เก่ามากแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ เพิ่งแกะมาสองสัปดาห์นะฮะซึ่งสภาพมันก็ยังใหม่อยู่ นะ และการทำอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือก็ปกติเลยครับผมทุกอย่างนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ เนี่ยก็คือแบบตัวไพ่มันก็แบบลื่นแบบปกติเลยนะผม แต่แค่ อ่ะผมลืมหนึ่งอย่าง แป๊บนึงนะโอเคนี่นะ อันนี้เป็นโจ๊กเกอร์นะผมซึ่งผมเอาเลโก้มาทำเป็นกล่องนะก็คือโจ๊กเกอร์นะก็ยังคงแบบเป็นโจ๊กเกอร์ปกตินะครับผมเนี่ยไพ่ก็คือแบบเนี่ยเป็นไพ่โฆษณานะท่านผู้ชม ไพ่โฆษณาเนี่ยมันก็จะลื่นแบบลื่นแบบปกตินะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้งานนะก็คือสองใบเนี้ยผมไม่ได้ใช้งานนะผมผมเลยเอามาเก็บเอาไว้นะเก็บสะสมนะท่านผู้ชมเก็บสะสมว่าแบบ มีไพ่รุ่นไหนบ้างอะไรเงี้ยนะเพราะว่าไอ้เจ้าสองไพ่พวกนี้นะมันไม่ค่อยนิยมใช้กันนะผมในหมู่นักมายากลนะซึ่งผมก็ถือว่ามันแบบ เออมันแบบ เออมันเอาไว้เก็บสะสมนะผมก็เลยแบบเอามาสะสมนะผมสำหรับไอ้เจ้าตัวโจ๊กเกอร์นะ แล้วก็ไพ่สีแดงนะ ก็คือตัวโจ๊กเกอร์ก็ยังเป็นโจ๊กเกอร์แบบปกตินะฮะ ตัวไพ่สีแดงนะอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือ ตัวนี้เนี่ย สีแดงของมันเนี่ยมันจะไม่มันจะ สดไอ้มันจะไม่ค่อยสดนะเหมือนกับในกล้องที่ท่านผู้ชมเห็นนะถ้าใครซื้อไพ่สีแดงมาเนี่ยก็น่าจะรู้นะผมว่าแบบ ในกล้องกับชีวิตจริงเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะเพราะว่าในกล้องเนี่ยมันจะแบบมีความสดนะแล้วแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันแบบ มัน มันแบบสีแดงมันไม่ค่อยสดนะมันแดงแบบอมชมพูชมพูหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบแดงมันไม่มันไม่ค่อยเข้มนั่นแหละนะท่านผู้ชม ก็คือประมาณนี้นะ เนี่ยสำหรับไอ้เจ้าไพ่ตัวเนี้ยนะ ก็คือ สามารถเล่นเทคนิคกลเล่นอะไรได้แบบปกติเลยนะท่านผู้ชม ฟึบ โอเคปิดใหม่อ่ะมันแน่นกล่องและช่วงนี้นะไพ่มันก็หนาไปตามปกติแล้วครับผมถ้าเราไม่ใส่ไอ้เจ้าโจ๊กเกอร์เข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบแน่นแบบแน่นกล่องเลยอ่ะเออท่านผู้ชม นะไพ่มันจะมีอายุการใช้งานของมันนะผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้อง ดูแลรักษานะครับผมมันให้ดีๆนะ ของทุกอย่างนะฮะมีอายุการใช้งานถ้าเราเก็บดีเราก็จะมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นเกี่ยวกับการพูดรายละเอียดนะครับผมเกี่ยวกับกล่อง bicycle นะแล้วก็อะไรต่างๆนะผมที่เป็นของ bicycle นะ เพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าตัวนั้นนะผมที่ผมรีวิวไปแล้วอะท่านผู้ชมตัวนั้นนะมัน ผมรีวิวยังไม่ละเอียดนะผมก็แบบ เลยมาขอแก้มือใหม่นะเพราะว่าตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นนะผมเพราะว่าไพ่ตัวนั้นมันยังใหม่อยู่นะผมเพิ่งแกะแบบออกจากกล่องนะถ้าใครได้เห็นนะผมเพิ่งแกะแบบล่าสุดเลยนะแบบ แกะออกจากกล่องแบบใหม่ๆเอี่ยมๆเพื่อให้มาคุณผู้ชมเนี่ยเอ้ยเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาดูนะ ก็คือประมาณนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์กด subscribe เนี่ย ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ